ดินที่ขุดได้จากคลองไส้ไก่ก็ขึ้นมาทำเป็นคันล้อมแบบนี้นะครับ ก็ตอนนี้เหลือเก็บตัวคันล้อมจะต้องใช้ดินจากบ่อนะครับ ซึ่งตอนนี้เรากำลังเริ่มทำการขุดบ่อกัน ที่แปลงนี้นะครับเราออกแบบให้มีคลองไส้ไก่หรือว่าตัวของร่องน้ำเนี่ยนะครับล้อมรอบพื้นที่นะครับ เพื่อที่จะให้มีน้ำเนี่ยกระจายไปในตัวของพื้นที่ได้รอบนะครับ ท่อ PVC ตัวนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นท่อขนาด 8 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเราจะฝังตรงนี้เลยนะครับ ฝังตรงนี้ให้เชื่อมกับร่องน้ำที่เราได้ขุดไว้ บ่อน้ำที่นี่เราขุดเป็นรูปทรงฟรีฟอร์ม มีในส่วนของเกาะกลางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นเกาะกลางน้ำวงกลม เป็นจุดสำหรับทำเป็นพื้นที่ทำศาลานั่งเล่นนะครับ หรือทำเป็นสนามหญ้าและปลูกต้นไม้ตรงกลางก็ได้นะครับ สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ คลิปนี้พามาอัปเดตหน้างานลูกค้าที่จังหวัดสุพรรณบุรี อยู่ที่อำเภอศรีประจันนะครับ พื้นที่ขนาดประมาณ 5 ไร่ครึ่งนะครับ ก็คลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้ลงไว้นะครับ ก็เป็นคลิปในการเข้ามาทำงานตอนแรก แล้วก็ตอนนั้นเรากำลังเริ่มขุดคลองไส้ไก่นะครับ ซึ่งณปัจจุบันตอนนี้เราขุดคลองไส้ไก่รอบพื้นที่เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็ดินที่ขุดได้จากคลองไส้ไก่ก็ขึ้นมาทำเป็นคันล้อมแบบนี้นะครับ ก็ตอนนี้เหลือเก็บตัวคันล้อมนะครับ เพราะว่ามันจะมีช่วงหนึ่งตรงมุมนู้นนะครับ ที่ดินไม่พอเนื่องจากว่าตรงนั้นลูกค้าทำเป็นโคกสำหรับให้รถที่วิ่งเข้ามาเนี่ยสามารถวนได้นะครับทำเป็นวงเวียนนะครับ ซึ่งดินจากคลองไส้ไก่เราไม่พอก็เลยจะต้องใช้ดินจากบ่อนะครับ ซึ่งตอนนี้เรากำลังเริ่มทำการขุดบ่อกันนะครับ ก็ขุดไปได้ประมาณชั้นกว่าๆแล้วนะครับ ก็ใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ แล้วก็ดินที่ขุดได้เนี่ยเราก็ขึ้นเอามาถมบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะทำเป็นที่พักอาศัยนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะครับ เริ่มกันตั้งแต่คลองไส้ไก่รอบพื้นที่เลยนะครับ ที่แปลงนี้นะครับเราออกแบบให้มีคลองไส้ไก่หรือว่าตัวของร่องน้ำเนี่ยนะครับล้อมรอบพื้นที่นะครับ เพื่อที่จะให้มีน้ำเนี่ยกระจายไปในตัวของพื้นที่ได้รอบนะครับ เวลาที่เราอยู่ตรงไหนของพื้นที่ดินก็แล้วแต่ เช่น อย่างตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงมุมที่ดินใช่ไหมครับ เราก็จะสามารถใช้น้ำจากคลองไส้ไก่ตรงนี้ขึ้นมาลดน้ำตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือเราอยู่ด้านในนะครับ อยู่ด้านในก็เอาน้ำจากคลองไส้ไก่เนี่ยนะครับ ขึ้นไปใช้ได้ อยู่ข้างในเราก็มีบ่ออีกหนึ่งลูกก็มีน้ำใช้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรามีต้นไม้ต่างๆนะครับ ปลูกต้นไม้ไปแล้วเราก็สามารถดึงน้ำจากร่องที่เราขุดเนี่ยแหละครับ ขึ้นมาใช้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นดึงมาใช้โดยการใช้ปั๊มน้ำนะครับ หรือจะติดตั้งนะครับ ระบบปั๊มแล้วก็เดินท่อ นะครับปล่อยให้มันฉีดอย่างนั้นก็ได้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละคนนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของคลองไส้ไก่นะครับคลองไส้ไก่เรากว้างอยู่ที่4เมตรนะครับความลึกอยู่ที่2เมตรนะครับก้นร่องจะเหลือประมาณ1เมตรนะครับมันก็จะเป็นองศา slope พอดีนะครับแล้วก็เว้นชานนะครับตรงนี้ก็จะเป็นชานพักเดี๋ยวชานพักเนี่ยก็จะกว้างประมาณ1.50 เมตรนะครับเราเหลือเก็บขอบนะครับแล้วก็ ลายแต่งหลังคัน นะครับอย่างที่บอกนะครับบริเวณด้านนี้จะเป็นวงเวียนค่อนข้างที่จะกว้างนะครับเป็นวงเวียนให้รถที่ขับเข้ามาด้านหน้านะครับเข้ามาแล้วก็วนกลับได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ต้องการเข้ามาด้านในตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของที่ลูกค้านะครับออกแบบไว้นะครับ ถัดมานะครับทางบริเวณด้านนี้นะครับก็จะเป็นทางเข้านะครับเข้าไปสู่พื้นที่ภายในที่ดินนะครับวันนี้ นะครับเป็นวันที่5ธันวานะครับวันที่เราถ่ายทำเนี่ยนะครับก็มีฝนตกลงมาบ้างนะครับทำให้ตอนนี้รถมันลื่นนะครับตัวผมเองเดินก็ยังลื่นเลยนะครับเพราะว่ามันมีฝนตกลงมาแต่ว่ามันไม่ได้ตกมาเยอะนะครับตกมาแค่ให้หน้าดินมันเปียกๆคิดว่ามันน่าจะหมดแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีหลงมาวันนี้วันหนึ่งส่วนตัวนี้จะเป็นท่อ PVC นะครับที่เราซื้อเข้ามาท่อ PVC ตัวนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นท่อขนาด8นิ้วนะครับความหนานะครับ 8.5 นะครับ 8.5 เนี่ยก็คือเป็นขนาดกลางนะครับมันจะมีชั้น 5 8.5 13.5 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวกลางๆนะครับเดี๋ยวเราจะฝังตรงนี้เลยนะครับฝังตรงนี้ให้เชื่อมกับร่องน้ำที่เราได้ขุดไว้ ลอดใต้ทางอันนี้นะครับแล้วก็มีฝังจากร่องน้ำเชื่อมถึงบ่อน้ำอีก2จุด นะครับก็ตอนนี้10ล้อเขาก็ จอดรออยู่นะครับเพราะว่าหน้าดินมันเปียกนะครับพอมันเปียกแล้วทีเนี้ย ล้อมันหมุนแล้วมันฟรีนะครับตอนนี้แดดมันออกแล้วนะครับแต่ว่ายังแห้งไม่สนิทดีอีกสัก10นาที15นาทีก็ เริ่มได้แล้วเพราะว่าแมคโครเขาจะคุ้ยหน้าให้นะครับเพื่อ เอาหน้าที่มันเปียกๆเนี้ยออกนะครับคุ้ยเพื่อให้ดินที่ข้างล่างขึ้นมารถก็จะได้วิ่งต่อได้นะครับบริเวณด้านนี้ก็จะเป็นตัวของบ่อน้ำนะครับบ่อน้ำที่นี่เราขุดเป็นรูปทรง freeform นะครับก็จะมีโค้งเว้าต่างๆแล้วก็มีในส่วนของเกาะกลางด้านนี้นะครับก็จะเป็นเกาะกลางน้ำวงกลมนะครับก็ เป็นจุดสำหรับทำเป็นพื้นที่ทำศาลานั่งเล่นนะครับหรือทำเป็น สนามหญ้าและปลูกต้นไม้ตรงกลางก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวแปลงนี้ลูกค้ามีทำระเบียงนะครับมีทำระเบียงก็เดี๋ยวดูมุมอีกทีนะครับว่าลูกค้าจะเอาระเบียงไว้มุมไหนนะครับระหว่างด้านซ้ายกับด้านขวานะครับส่วนทางด้านนี้ก็แนะนำให้ลูกค้าอาจจะต้องทำเป็นสะพานนะครับพอลูกค้าออกแบบให้มันเป็น บ่อน้ำนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ น่าจะต้องทำเป็นสะพานข้ามไป แล้วก็เข้าไปอยู่ข้างในตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะแต่งตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันมีขั้นบันไดอยู่ตรงนั้นนะครับ เราจะได้เดินขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็สามารถปลูกหญ้านะครับ จัดสวนหย่อมๆเล็กๆได้นะครับทำเป็นสนามหญ้าก็ได้ แล้วก็ปลูกเป็นไม้ประธานอยู่ตรงกลางตรงนั้นก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบหรือจะทำเป็นศาลานั่งเล่นกลางน้ำก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับ อันนี้ลูกค้าเขาก็ request มาว่าอยากได้เกาะกลางน้ำนะครับ ส่วนบ่อที่เราขุดนะครับ ก็เดี๋ยวผมขึ้นขนาดให้นะครับ บ่อน้ำนะครับ ตอนนี้เราขุดไปแล้วนะครับ ประมาณชั้นแรกเนี่ย1.50 เมตรชั้นที่ 2 ก็อีก1.50 เมตรนะครับ ตอนนี้บ่อลึกประมาณ 3 เมตรนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะดูดินนะครับ ให้ดินค่อนข้างพอดีนะครับ ไล่ทำการตกแต่งเพราะบริเวณด้านนี้ก็จะเป็นโคกปลูกบ้านนะครับ ถ้าใครดูคลิปที่แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าที่แปลงนี้ก่อนจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เนี่ย เดิมเป็นร่องสวนเก่านะครับ เพราะฉะนั้นดินที่เราขุดจากบ่อเนี่ย ส่วนหนึ่งก็จะถูกนำไปกลบร่องสวนนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็ขึ้นมาถมทำเป็นเนินทำเป็นคันล้อมทำเป็นโคกต่างๆนะครับ ก็คลิปนี้เราก็พามาอัปเดตให้หลายๆท่านได้รับชมกันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดู EP ที่แล้วก็ลองไปย้อนดูกันได้นะครับ EP ที่แล้วนะครับ ที่เราลงกันไว้เป็นช่วงแรกๆที่เราเข้ามาทำงานนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ เดี๋ยวเราเสร็จที่สุพรรณศรีประจันแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปขุดกันที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับอำเภอตาคีนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้มีโรงงานที่อำเภอสองพี่น้องวันอาทิตย์นี้เหมือนกันตำบลหนองบ่อก็จะมีขุดโคกหนองนาอีกเจ้าหนึ่ง ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
Oh, yeah. Harness my synergy. Said I made up my mind this time. I'm taking it over. Ooh. Hey.